จะไปซื้อที่อื่นทำไมเล่าในเมื่อที่นี่มีให้เลือกมากกว่าหนึ่งร้อยคันมหกรรมครั้งยิ่งใหญ่ครับก่อนสิ้นปีใหม่นี้จัดของดีๆให้กับพี่ๆได้เป็นเจ้าของกันรถตู้ COMMUTER ครับหรือว่ารถตู้โดยสารหลังคาสูงเรารวมไว้ณที่แห่งนี้ทั้งหมดแล้วสวยดีมีคุณภาพและมีการรับประกันหลังการขายเหมือนออกห้างป้ายแดงเปียบเลยฮะแต่ราคาถูกกว่ากันเยอะและอีกอย่างหนึ่งนะครับสิ่งที่จะได้กับการซื้อ COMMUTER ที่โชว์รูมปฏิพัทธ์ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งทุกคันเอาไปแค่จองร้อยเดียวและสามารถจัดไฟแนนซ์ป้ายเหลืองได้ที่นี่เท่านั้นมินบุรีหนองจอกเปิดทุกวันโทรติดต่อด่วนจองตอนนี้มีคันไหนบ้างเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันไปพร้อมๆกันนะฮะ ตอนนี้เนี่ยหลักๆเลยก็จะมีเป็นตัวสีบรอนซ์และก็จะมีเป็นตัวสีขาวมีทั้งตัวเกียร์ธรรมดามีทั้งตัวเกียร์ออโต้มีทั้งเบาะหนังและก็เบาะผ้านะครับอย่างถ้าเกิดแบบนี้ตัวนี้จะเป็นตัวเบาะหนัง มันจะมีทั้งแบบสิบหกที่นั่งและก็จะมีทั้งแบบสิบสองที่นั่งทุกคันเนี่ยขอเน้นเลยนะฮะประวัติตรวจสอบเช็คศูนย์ได้รถมีที่มารถมีที่ไปเพราะว่าถ้าเกิดอย่างเราดูกันตามเนื้อผ้าจริงๆออกห้างป้ายแดงมือแรกราคามันอยู่มาล้านกว่าบาทถูกต้องไหมครับเพราะนั้นถ้าเกิดไหนๆจะซื้อทั้งทีหนึ่ง COMMUTER คันใดคันหนึ่งที่จอดอยู่ในโซนนี้มาดูมาเลือกเพิ่มเติมกันที่ร้านปฏิพัทธ์ออโต้ได้เลยนะฮะเนี่ยนะครับมีให้ทั้งหมดเนี่ยประมาณสามสิบกว่าคันที่อยู่ตรงนี้อันนี้ก็คือจะเป็นโซนรถตู้โดยเฉพาะล้างทำความสะอาดเสร็จสับเรียบร้อยเดี๋ยวจะมีอีกชุดหนึ่งเป็นชุดใหญ่นี่คือจะเป็นตัวเซต A เดี๋ยวจะมาให้ดูตัวเซต B อีกรอบหนึ่งแต่แค่นี้ก็เลือกไม่หวัดไม่ไหวแล้วนะฮะไม่ต้องมีคำว่าจองซ้อนไม่ต้องมีคำว่า pre-order และมีตัวรถเลยให้เลือกก่อนสิ้นปีนี้และถ้าเกิดจองตอนนี้เหมือนอย่างที่ได้มีการบอกไปครับได้ทันทีประกันภัยชั้นหนึ่ง สองหมื่นกว่าบาทและดอกเบี้ยโคตรสวยเริ่มต้น สองจุดเก้าเก้า นะครับ นี่นะฮะอย่างแบบนี้ก็จะเป็นตัวเบาะผ้านะครับมีทั้งข้างหน้าเบาะผ้ามีทั้งข้างหลังเบาะหนังแบบนี้มันก็จะคละสลับปรับเปลี่ยนกันไปนะครับส่วนใหญ่เนี่ยรถจะเป็นเดิมทั้งหมด รถจะเป็นเดิมๆทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องตัวความสะอาด และก็การที่เราดูแลรักษาเหมือนกับเราเป็นคนซื้อรถเอง นะฮะพวกนี้คือเป็นรถที่สวยและมีคุณภาพอันรับประกันเลยนะครับถ้าเกิดซื้อไปแล้วพบเจอหรือว่าถ้าเกิดยังเป็นคุณลูกค้าออนไลน์นะฮะเอารถตู้ไปจัดส่งตามบ้านในต่างจังหวัดและพบเจอว่ารถมีการย้อมแมวมารถมีการประสบอุบัติเหตุมายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนแถมค่าเสียเวลาแถมค่าตกใจให้ด้วยเพราะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคันไหนก็แล้วแต่หรือว่าเป็นแบบไหนก็ตามแต่จองร้อยเดียวหมดทุกคันนะฮะเดี๋ยวจะพามาดูแถวนี้นิดนึงเพราะว่ามันมีเป็นตัวสีขาวนะครับเนี่ยอันให้ดูกันแบบไปเรื่อยๆได้ เพราะว่าถ้าเกิดอย่างคันนี้ไม่ชอบไม่เป็นไรครับอันยังมีคันอื่นให้เลือกแบบนี้ก็คือจะเป็นตัวเบาะผ้าสี่แถวสิบหกที่นั่งตัวนี้จะเป็นออโต้หายากโคตรๆนะฮะความสะดวกสบายในการเลือกซื้อตัวรถเนี่ยปัจจุบันต้องทำให้ง่ายแต่มันง่ายและก็ต้องได้สิ่งที่ดีด้วยไม่ใช่ว่าง่ายและได้สิ่งที่ไม่ดีมันก็ไม่ถูกต้องนะครับภาษีพรบบางคันใกล้หมดเราก็จะมีการต่อให้เป็นตัวปีหน้าเรียบร้อย ดูอย่างเบาะหนังคันนี้ดิครับมันเป็นตัวเบาะหนังใหญ่มันไม่ได้มีการเก็บเพิ่มเบาะผ้าต้องมีการบวกเพิ่มในยอดจัดเบาะหนังต้องมีการบวกเพิ่มในยอดจัดเราไม่ใช่ธรรมดาในการขายรถตู้นะฮะ เพราะนั้นในแต่ละคันเนี่ยเราบอกเลยว่าไม่ว่ามันจะมาเป็นแบบไหนก็ตามแต่เราจัดให้แบบในราคาเดียวและจบไม่มีการเก็บอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญเนี่ยบางที่ทำไม่ได้บางที่ทำได้สามารถนับหลายที่ได้เลยสำหรับตอนนี้ก็คือการจัดไฟแนนซ์ป้ายเหลืองสีขาวอ่ะมีให้เลือกสองคันนะตอนนี้ อันมีสีขาวให้เลือกอยู่ตอนนี้เนี่ยสองคัน นะครับตัวนี้จะเป็นปี สองพันสิบเก้า สีขาวสวยเลย ขาวเนี่ยมันจะหายากกว่าตัวสีบรอนซ์แต่พอเวลาได้มาทั้งทีเนี่ยรู้สึกว่าปลาบปลื้มใจเพราะว่าเราสามารถจะพูดอะไรหลายๆอย่างกับตัวรถได้ค่อนข้างที่จะเยอะมากไม่ว่าจะเป็นสภาพไม่ว่าจะเป็นการทำภายในมาสวยครับ สองคันนี้เนี่ย ออโต้ทั้งคู่นะ และอ่านให้ดูตัวเบาะด้านในโอ้โหคันนี้คือเบาะแบบดีจัดเลยนะมันจะมีการวางตำแหน่งในการนั่งโดยสารเนี่ยอย่างชัดเจนตัวนี้ก็จะเป็นสามแถวสิบสองที่นั่งนับรวมกับตัวตอนหน้าด้วยที่พักคงพักแขนอะไรพวกนี้มีหมดเลยนะฮะเพดานก็จะมีการทำใหม่เพื่อความสวยงามนะครับให้มันคุมในโทนเดียวกับตัวเบาะไปเลยแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับบางคันก็มีจอบางคันก็มีกล้องมองหลังมาให้ด้วยส่วนถ้าเกิดอย่างสมมุติว่าบางคันเนี่ยมันเป็นแบบเดิมๆเนี่ย พี่ๆครับพี่ๆต้องฟังอันแบบนี้มันสามารถไปทำเพิ่มเติมในอนาคตได้นะฮะพวกนี้คือจะเป็นเอกลักษณ์เลยของรถ นะครับเพราะว่าไหนๆเราจะซื้อทั้งทีเนี่ยเราก็ต้องได้สิ่งที่ดีที่สุดในแต่ละคันเนี่ยอันได้มีการทำรีวิวทำเป็นตัวแยกไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับแต่ถ้าเกิดอยากจะเข้ามาดูตัวจริงที่ร้านติดต่ออันและเดี๋ยวมาดูรถกับอันตัวเนี้ยจบแน่นอนอย่างคันนี้นะสีขาวคันที่สองอันจัดให้แบบเต็มๆใส่เป็นตัวล้อแม็ก ที อี ให้นะฮะรถตู้เนี่ยขออะไรไม่เยอะมากหรอกครับขอแค่ใส่ล้อแม็กอย่างเดียวก็ถือว่าสวยหรูแล้วนะคันนี้ก็จะเป็นตัวทรงเบาะที่เหมือนกับคันก่อนหน้านี้นะครับเป็นเกียร์ออโต้เครื่อง สามพัน ดีเซลไม่เคยมีการดมแก๊สโครงสร้างรถเดิมไม่มีการชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมไม่มีจมน้ำและก็ไม่มีการประสบอุบัติเหตุนะครับอันบอกแล้วว่าการซื้อรถในราคาหลักนี้มันต้องได้อะไรมากกว่าการซื้อรถอันไม่เคยขายรถที่แถมความวิตกกังวลอันกล้าพูดได้เลยนะฮะว่าเราเนี่ยใจถึงพอถ้าเกิดใจไม่ถึงขายรถพวกนี้ไม่ได้ มันจะมีอะไรมากกว่านี้อีกเยอะพี่ๆครับอันไม่รู้ว่าพี่ๆอยู่ในจังหวัดไหนกันตอนนี้อันไม่รู้ว่าพี่ๆประกอบอาชีพอะไรกันตอนนี้และอันไม่รู้ว่าพี่ๆรายได้เท่าไหร่กันอยู่ตอนนี้แต่สิ่งหนึ่งที่พี่ๆต้องรู้จากอันนะตรงนี้อันแถมประกันภัยชั้นหนึ่ง สองหมื่นกว่าบาทอันให้จองรถตู้ทั้งหมดที่จอดอยู่ตรงนี้ร้อยเดียวหรือถ้าเกิดจอดนอกเหนือจากตรงนี้ทั้งร้านทั้งโชว์รูมอันก็ให้จองแค่หนึ่งร้อยบาทเหมือนกันนะครับและก็สามารถจัดไฟแนนซ์ป้ายเหลืองได้แต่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 ถ้าเกิดดูคลิปอันมาจองตอนนี้อันแถมฟรีน้ำมันเต็มถังอันแถมฟรีจัดส่งให้ทั่วประเทศและอันเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องครับระบบไฟทุกอย่างอันมีการดำเนินการให้และอันจะแถมอีกหนึ่งอย่างตัวนี้ถือว่าสำคัญมากมีติดรถไว้ดีที่สุดบริการช่วยเหลือฉุกเฉินยี่สิบสี่ชั่วโมงให้อีกหนึ่งปีทุกสถาบันทางการเงินสามารถที่จะรองรับยอดกู้ในแต่ละคันได้ที่เยอะมากๆเพราะนั้นครับใครที่กำลังสนใจเราไม่ต้องรออย่างอื่นให้นอกเหนือจากนั้นแล้วไม่ควรที่จะไปเสียเวลาหลังจากนั้นแล้วเอาตอนนี้เอาที่นี่ซื้อกับอันทีเดียวครั้งเดียวจบแน่นอนเพราะนั้นถ้าเกิดสนใจนะครับโทรติดต่อเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า ห้า สี่ ส่วนร้านเราตั้งอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะฮะมินบุรีหนองจอกนะครับถ้าเกิดในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือว่าอาจจะเป็นวันธรรมดาไม่ได้ไปไหนขอให้เรียนเชิญมาแวะเวียนเที่ยวรับชม COMMUTER ที่ร้านปฏิพัทธ์ออโต้ได้สมมุติว่าอย่างอยู่ในละแวกใกล้เคียงแปดริ้วบางน้ำเปรี้ยวรามอินทราสะพานใหม่เลียบทางด่วนหลักสี่สายไหม มาที่นี่ได้เลย บอกว่าดูคลิปอันมาทุกคันจองร้อยเดียว จัดไฟแนนซ์ของธนาคารไหนก็ตามแต่ อันแถมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง สองหมื่นกว่าบาท พร้อมรับรถ พร้อมซื้อรถรีบติดต่อมา บางคันก็มีจำนวนจำกัดนะฮะ แต่รับประกันเลยว่าได้รถที่ดีมีคุณภาพแน่นอน ต้องซื้อกับที่โชว์รูมปฏิพัทธ์เท่านั้น เลยเดี๋ยวเจอกันครับ